สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวนะคะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงพระราหูย้ายกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พระราหูย้ายนะคะ ในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองห้าหกห้า ค่ะ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีกันเลยนะคะ ย้ายจากราศีพฤษภไปเข้าสู่ราศีเมษกันค่ะ การย้ายพระราหูครั้งนี้นะคะ เป็นการย้ายที่มีความสำคัญมากๆค่ะ ต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ จะส่งผลมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลต่างกันออกไปนะคะ ทุกครั้งที่พระราหูย้ายจะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทั้งพระราหูฝ่ายดีและพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ถ้ารู้จักพลิกแพลงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดค่ะ รวยแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านฝ่ายดีนะคะ จะส่งผลด้านความเฉลียวฉลาด การพลิกแพลงเอาตัวรอดค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงที มีเสน่ห์มากมายในการค้าขาย มีวิธีแก้ไขปัญหา กลยุทธ์เคล็ดลับใหม่ๆพิเศษพิเศษ นำสมัยไม่เหมือนใครค่ะจนบางครั้งเกินล้ำกว่าใครๆด้วยซ้ำไปค่ะ มองการไกลนะคะ ความคิดก็มีการวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอๆค่ะ ทั้งธุรกิจต่างๆ งานออนไลน์ก็ด้วยนะคะ ได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ งานที่ทำเป็นทีม งานทางไกล งานต่างประเทศ งานการแสดงต่างๆนะคะ ดังปังมากๆค่ะ งานสีเทาๆก็โดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนพระราหูฝ่ายร้ายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากละค่ะจะส่งผลต่อการลุ่มหลงมัวเมา ความเชื่อนะคะ ความคิดเข้าข้างตัวเอง ขาดสติ ขาดการไตร่ตรองก่อนทำ เด่นมากค่ะ เวลารักก็รักมาก ชอบก็ชอบมากมายค่ะ หลงก็หลงมากจนเกินไปนะคะ ส่วนมากจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเสมอ อารมณ์นำทางนะคะ นิสัยก็ออกจะกวนๆนะคะ ทำอะไรก็ชอบทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรอกค่ะ ผิดฟ้าผิดแปลกแหวกแนวไปจากชาวบ้านไปหมดค่ะพระราหูจะส่งผลในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่พระราหูย้ายในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง สิบสอง ราศีมากกว่านะคะ แต่ละราศีก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับชาวกุมภ์นะคะ ชาวกุมภ์นั้นการย้ายพระราหูในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับชาวกุมภ์เลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณปลายปี หกสาม นะคะ จนถึงมีนาคม หกห้า ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวกุมภ์นั้นค่อนข้างที่จะมีความเครียดค่ะ คิดมาก มือกุมขมับอยู่เสมอๆนะคะ จุดที่หนึ่งก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ จะมีความยากลำบากค่ะ จะมีอุปสรรค มีปัญหา อยากจะลงทุนอยากค้าขายนะคะ หรือแม้แต่การเดินทาง การเจรจาการดีลงานในที่ต่างๆด้วยนะคะ ก็มักมีเหตุติดๆขัดๆโดยส่วนมากนะคะ ชาวกุมก็มักจะตกเป็นรองด้วยซ้ำไปนะคะ ต้องก้ำกลืนฝืนทนในความไม่ยุติธรรมอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ เหมือนถูกมัดมือชกนะคะ ขยับอะไรมากไม่ได้หรอกค่ะ เดินทางปุ๊บก็มีปัญหาปั๊บทันทีเลยล่ะค่ะ หรือหลายๆคนจะมีปัญหาในเรื่องของที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ จะมีภาระความลำบากในเรื่องของที่อยู่นะคะ หรืออาจจะต้องได้เข้าไปดูแลรับผิดชอบกับผู้คนในบ้านในครอบครัวอยู่ค่ะ หลายๆคนจะได้ซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่พักที่อาศัยด้วยนะคะ แม้กระทั่งจะได้เป็นหนี้ระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ดิน ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะคะ ชีวิตจะมีความมั่นคงนะคะ จะมีหลักทรัพย์นะคะ เป็นรากฐานเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะว่าอาจจะต้องแบกรับภาระหนักพอสมควรอยู่นะคะ อีกทั้งจะมีภาระเกินกำลังของตัวเองแบกไปด้วยซ้ำนะคะ หรือไม่รายรับรายจ่ายก็ไม่ค่อยที่จะ balance กันค่ะ หรือหลายคนอาจจะจ่ายหนักมากกว่ารับเข้ามาด้วยซ้ำไปนะคะ อีกอย่างคนภายในบ้านในครอบครัวก็ไม่ค่อยจะสงบมากสักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆครั้งค่ะ มีปัญหากับคนในบ้านหรือเหล่าญาติๆนั่นแหละค่ะ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ จะเจ็บป่วยไม่สบายภายในบ้านก็ได้นะคะ แต่นั่นก็คือช่วงที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าดีหรือว่าไม่ดีซะทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะดีมากกว่าเสียนะคะ โอกาสก็จะมีเข้ามาอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าบางจังหวะบางโอกาสก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่ค่ะ แต่คุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ใจดีคอยหนุนหลังนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอๆค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูค่ะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ ก็ถือว่าผ่านไปแล้วนะคะ กับความอึดอัดและการติดขัดนั่นนะคะ พอขยับเข้ามาวันที่ สามสิบ มีนาคมปี สองห้าหกห้า นะคะ ชาวกุมนับย้อนกลับไปดูค่ะ ที่ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปี ค่อนข้างที่จะลำบากแทบจะต่อเนื่องเลยนะคะ มีความทุลักทุเลล้มลุกคลุกคลานกันมาพอสมควรค่ะ อาจจะมีดีสลับอยู่บ้าง พอได้หายใจหายคอโล่งกันบ้างนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าดีเลยซะทีเดียวค่ะ จะมีเริ่มตั้งตัวได้อยู่บ้างในช่วงปี หกสี่ ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ถึงแม้ลำบากและมีความจุกจิกอยู่บ้าง ก็สามารถที่จะวางรากฐานชีวิตได้ดีอยู่นะคะ พอพระราหูย้ายแล้ววันที่ สามสิบ มีนาคม ก็อยู่แบบยาวๆไปอีกหนึ่งปีครึ่งเลยนะคะ ชาวกุมดวงจะพลิกนะคะ ฟ้าจะเปิดแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่การงานการเงินการเรียนการเดินทางความรักด้วยนะคะ จากที่ผ่านมานั้นมีความอึดอัด มีเรื่องจุกจิกพอประมาณอยู่นะคะ นับจากนี้ไปจะมีความราบรื่นแล้วนะคะ จะมี ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ค่ะ ชาวกุมนะคะ เป็นคนนิสัยที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆหรอกค่ะ หรือว่าเป็นผู้ที่ทำอะไรไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นแหละชาวกุมไม่ค่อยชอบละค่ะ ฝันไกลสังคมกว้างนะคะ ไม่ชอบนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้ามากเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ในบางครั้งก็ตามนะคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของนางนั่นแหละค่ะ ดังนั้นชาวกุมนะคะ เปรียบเสมือนจุดศูนย์กลางรวมในการกระจายในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวของชีวิตเลยนะคะ ลองไปสังเกตดูค่ะ ปีหกสี่ที่ผ่านมาชีวิตจะทำอะไรก็จะติดติดขัดขัดๆค่ะ มีปัญหาจะคุยงานเจรจาจนปากเปียกนู่นละค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ก็ยากที่จะสำเร็จนะคะ จะเสนอโครงการอะไรไปก็มักจะมีความขัดขวางนะคะ อารมณ์ก็อึดอัดเหมือนอยากจะระบาย ใครเข้ามาใกล้ก็พานหาเรื่องไปหมดนั่นแหละค่ะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แต่พอพระราหูย้ายครั้งนี้นะคะ เบิกฤกษ์เบิกชัยรับทรัพย์กันได้เลยทีเดียวค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ชีวิตจะมีความปลอดโปร่งโล่งสบายใจขึ้นเยอะค่ะ หลายๆเรื่องเลยนะคะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดมากก็คือเรื่องของสังคมนั่นแหละค่ะ เปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะคะ จากที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับถูกมัดมือมัดเท้า ขยับอะไรไม่ได้นะคะ จากนี้ไปพวกพันธนาการต่างๆเหล่านั้นนะคะ จะถูกปลดออกค่ะ มีความเป็นอิสระมากขึ้น ได้เดินทางบ่อยๆขึ้นค่ะ จะมีการติดต่อเจรจาค้าขายเพิ่มขึ้น หรือแม้แต่การดีลงานต่างๆเองก็มากขึ้นด้วยนะคะ หลายๆคนก็กำลังรอการเดินทางไปต่างประเทศนะช่วงที่ผ่านมาค่ะ เส้นทางปลอดโปร่งแล้วค่ะ จะได้เดินทางเร็วๆนี้ด้วยนะคะ และอารมณ์จะสดใสเบิกบานมากขึ้นค่ะ มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ความขัดแย้งกับคนรอบๆตัวนี้ลดน้อยลงแล้วนะคะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ชาวกุมเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนชอบพูดชอบจา เข้ากับคนอื่นได้ง่ายๆค่ะ บางทีก็ตลกด้วยซ้ำไปนะคะ คือรวมแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดในตัวต่อผู้คนเข้าหามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศเดียวกันและก็ต่างเพศด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ พออารมณ์สดใสเบิกบานขึ้น มิตรสหายมากมายก็เข้ามาเยอะค่ะ มีเสน่ห์ในการพูดเจรจารวมไปถึงการค้าขายต่างๆ ก็มีความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะ งานค้างานขายจะมีกำไรมากขึ้นค่ะ จะมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แม้แต่งานออนไลน์การทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะมีผู้ติดตามเยอะขึ้น มีคนให้ความสนอกสนใจเยอะค่ะ อีกทั้งลูกค้าเก่าๆที่เคยขาดหายไปนานๆนะคะ จะมีโอกาสติดต่อกลับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ การดีลงานทางไกล การติดต่องานกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ แม้แต่พวกงานออนไลน์งานธุรกิจนะคะ ค้าขายแลกเปลี่ยนเกณฑ์กำไร หรือแม้แต่งานประมูลก็มักจะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่างานฟรีแลนซ์งานอิสระสังคมจะกว้างขึ้นค่ะ โอกาสเองก็เปิดมากขึ้นด้วยนะคะ หยิบจับอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายๆค่ะ มีคนคอยให้การสนับสนุนนะคะ คอยช่วยเหลือส่งเสริม เรียกได้ว่าผลประโยชน์การเงินการทองไหลเข้าดีมากๆเลยล่ะค่ะ ความคิดไอเดียใหม่ๆจินตนาการออกแนวแปลกๆแหวกแนวออกไปนะคะ แต่พอทำแล้วกลับลงตัวแล้วก็ work ด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆค่ะ ลองไปสังเกตดูค่ะ คือทำอะไรก็เข้าล็อกไปหมดนั่นแหละค่ะ แม้แต่งานประจำก็ตามนะคะ ที่ทำอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายต่างก็ล้วนแล้วแต่จะหันกลับมามองแล้วก็เอ็นดู ให้ความช่วยเหลือนะคะ คนที่กำลังหางานอยู่ก็จะได้งานแล้วล่ะค่ะ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ โอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ปรับสถานะที่สูงขึ้นค่ะ รายได้ก็มั่นคงขึ้น สม่ำเสมอขึ้น และก็ดีขึ้นมากด้วยนะคะ เพราะว่าคนคอยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันและช่วยเหลือออกหน้าออกตา จนคนรอบๆข้างคอยอิจฉาโน่นล่ะค่ะ ภาระหน้าที่ต่างๆก็ยังมีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีคนหนุนส่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มี power สูงกว่านั้นนะคะ คอยผลักดันคุณอยู่นั่นล่ะค่ะ ทำให้ภาระต่างๆของชาวกุมนะคะ จะมีความสำเร็จได้ง่ายๆ ลองสังเกตดูค่ะ โครงการหรือว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ คุณได้พยายามผลักดันค่อนข้างที่จะพัฒนาไปได้ช้ามากนะคะ จากนี้ไปแล้วความคล่องตัวจะดีมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยล่ะค่ะ หรือหากช่วงที่ผ่านมาได้ลงทุนอะไรไปแล้ว ก็จะเป็นจังหวะขยับขยายแต่กิ่งก้านสาขาออกไปค่ะ จะมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ถือว่าภาพรวมๆดีมากๆเลยล่ะค่ะ ชีวิตจะมีไฟ มีความฝัน มีความหวังกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีเป้าหมายและที่สำคัญนะคะ จะมุ่งมั่นมากเลยล่ะค่ะ เป้าหมายจะพุ่งไปประเด็นที่เรื่องของการงานเป็นหลักอย่างเดียวเลยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามองในด้านของงานนั้น ถือว่าเป็นช่วงน้ำกำลังขึ้นให้รีบตักค่ะ ชาวกุมค้าต้องรีบตักรีบตวงให้เร็วๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ และเป็นผลประโยชน์ที่ดี ส่วนนักเรียนนักศึกษาในช่วงวัยเรียนนะคะ จะมีความตั้งอกตั้งใจในการใฝ่เรียนรู้มากเลยล่ะค่ะ หลายๆคนในช่วงนี้อาจจะไปติวหาที่เรียนพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ในการสอบโยกย้ายไปเรียนที่ใหม่ๆ ที่ศึกษาใหม่ๆ ที่มีความก้าวหน้าดีกว่าเดิมค่ะ ถือว่าการเรียนดีนะคะ ไม่มีความจุกจิกติดขัดเหมือนช่วงปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงปีแห่งไวรัสนะคะ ภาพรวมนะคะ พระราหูย้ายนี้ดีมากกว่าเสียนะคะ สำหรับชาวกุมมีโชคมีลาภทางการเดินทาง โอกาสดีๆจะเข้ามาจากสังคมเพื่อนฝูง การติดต่อของคุณนั่นแหละค่ะ งานเด่นดีนะคะ ความรักก็เป็นต่อนะคะ สามารถที่จะเลือกได้ตามใจค่ะ อะไรที่ไม่ดีไม่โอเค สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีเลยนะคะ ของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่านะคะ ถ้าของเก่าไม่ดีแล้วนะคะ ปล่อยไปเลยค่ะ คุณอย่าเครียดอยู่เลยนะคะ แต่จุดที่อยากจะให้ระมัดระวังสักนิดนึงก็คือด้านของอารมณ์ของชาวกุมนี่ละค่ะ การชอบขัดต่อต้านนี่นะคะ ต้องระมัดระวังเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสามารถเอาแต่ใจได้ เพราะว่าคุณเป็นดาวเด่นค่ะ คุณนั้นเป็นคนพิเศษคนสำคัญ แต่อาจจะทำให้เสน่ห์ของคุณลดน้อยลงค่ะ โชคลาภลดทอนลงด้วยนะคะ มีทั้งศัตรูในที่ทำงานก็เกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยเฉพาะเป็นคนที่ไม่ได้สนิทสนมกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าต้องมาทำงานร่วมกัน ก็อาจจะมีความไม่กินแหนงแคงใจกันอยู่นะคะ แต่ว่าเหล่าญาติญาติกับคนสนิทกับเพื่อนสนิทไม่มีปัญหาอะไรค่ะ รักใคร่กันดีอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ จะมีการบาดหมางใจกับคนบางคนนะคะ ใช้คำว่าบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะส่วนมากนะคะจะเป็นมิตรกับคุณดีอยู่ค่ะ ขอให้ระมัดระวังจุดนี้เท่านั้นเองค่ะ และทั้งเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมจนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า นี่แหละค่ะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ พระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นะคะ เป็นคำพยากรณ์ของพระราหูย้ายค่ะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ทิศทางองศาโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนมีนาคมใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือราศีกุมภ์ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดไม่ได้ไปไหนนะคะ ถึงฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะ จะออกไปข้างนอกอย่าลืมปิดแมสนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวค่ะ จากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน